สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักเทคโนโลยีสุขภาพและความงามแบบเจาะลึกกับผู้เชี่ยวชาญตัวจริง นายแพทย์สถาพรจินารัตน์ Department of American Board of Laser Surgery ผู้ก่อตั้ง Renovia Clinic มาร่วมบริหารคลินิก ซี เอช ไนน์ Wellness Center เรามาพบกับคุณหมอกันเลยค่ะ สวัสดีคุณหมอนะคะ
สวัสดีครับ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่มาร่วมพูดคุยในรายการกับเราในวันนี้นะคะ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นอยากให้คุณหมอช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า มาร่วมบริหาร ซี เอช ไนน์ Wellness Center ของเราได้ยังไงคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยาวนิดนึง
ค่ะ
ก็รู้จักอาจารย์ยุทธนา มาระยะหนึ่งแต่รู้จักห่างๆนะครับ ทีนี้ก็มีคน คนไข้ผมคนหนึ่ง เขามารับการรักษาที่คลินิก
อื
เสร็จแล้วเขาก็รู้สึกประทับใจ
ม
แล้วเขารู้จักอาจารย์ยุทธนา
อื
อาจารย์ยุทธนาก็เคยคุยกับเขาเรื่องจะเปิด
ม
Blue Zone ซึ่งเป็น Wellness Center เขาก็เลยแนะนำผมให้รู้มาเจออาจารย์
อื ม
พอมาเจออาจารย์แล้วรู้สึกประทับใจอาจารย์ที่มีความคิดที่ค่อนข้าง ก้าวหน้านะในเรื่องของสุขภาพใน ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะเป็นการปฏิวัติ การดูแลสุขภาพของคนในยุคใหม่นะครับ อันนี้ก็เลย
ค่ะ
คุยแล้วก็ถูกใจในไอเดียของอาจารย์ ซึ่งตรงกับไอเดียผมนะ แล้วผมก็เลยมาร่วมงานกับอาจารย์นะครับ
อื ม ก็ถือว่าเป็นความบังเอิญที่โชคดีมากๆเลยที่ทำให้อาจารย์ได้มาร่วมบริหารงานที่นี่นะคะ
อ่า ครับครับ
ในฐานะที่คุณหมอเป็น Department of American Board of Laser Surgery เนี่ยนะคะ อยากทราบว่าคุณหมอมองทิศทางของวงการเลเซอร์ในอนาคตไว้ว่าอย่างไรบ้างคะ
คือเลเซอร์เนี่ย โดยเฉพาะเลเซอร์ความงามนะไม่พูดถึงเลเซอร์ทาง อุตสาหกรรมหรือเรื่องของยุทธปัจจัยต่างๆเนี่ยเลเซอร์ในด้านความงามเนี่ยจะเปลี่ยนไปอย่างมาก ความเข้าใจในเรื่องของเลเซอร์ฟิสิกส์เนี่ยจะทำให้ นำเลเซอร์เนี่ยมาใช้ได้ในพลังงานที่พอเหมาะกับแต่ละคนก็เรียกว่า individualized personalized laser dose คือปริมาณที่พอเหมาะกับแต่ละจุดบนใบหน้านะแล้ว ก็จะ characterize คือ ใช้ได้ตามลักษณะของ ปัญหาบนใบหน้าหรือบนผิวพรรณได้อย่างถูกต้องแม่นยำ โดยอาศัยเทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ
ค่ะ
Deep Learning เข้ามาใช้ในการแยกซึ่งตอนนี้ผมได้พัฒนาทฤษฎีใหม่
อืม
หรือ เรื่องของการดูแลผิวพรรณเราเรียกว่า Aesthetic Skin Framework เราจะดู Framework จาก Framework เนี่ยเรามาสร้างเป็น เอ ไอ
อื
ในการที่จะวิเคราะห์ใบหน้า
ม
แล้วก็วิเคราะห์ว่าแต่ละจุดบนใบหน้าเนี่ยต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ ถึงจะเหมาะและไม่เป็นอันตราย และผมคิดว่าในปัจจุบันเนี่ย เลเซอร์ในด้านความงามเนี่ยประเทศไทยเนี่ยอยู่นำหน้าไม่ใช่
ค่ะ
ของประเทศอย่างเดียวนะของ ของเอเชียนะและอาจจะของโลกด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ
ในทฤษฎีใหม่ที่ผมพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็มีหลายๆประเทศเชิญผมไปบรรยายนะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง เอส แอล ที แล้วก็ Aesthetic Skin Framework ในเรื่องของเลเซอร์นะครับ
ค่ะก็อยากจะบอกทุกท่านว่าสามารถมั่นใจได้เลยนะคะถ้าเข้ามาที่ ซี เอช ไนน์ Wellness Center ของเรา มีคุณหมอที่เก่งแล้วก็เชี่ยวชาญอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ ที่ ซี เอช ไนน์ Wellness Center เนี่ยค่ะคุณหมอมีความโดดเด่นในด้านใดบ้างที่คุณหมอคิดว่าเหมาะกับคนรักสุขภาพและความงามในยุคนี้ค่ะ
ซี เอช ไนน์ Wellness ที่ที่เราเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
เราต้องการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ ที่เห็นผลทันทีและปลอดภัย
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ เป็นจริงนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะนำเสนอให้กับ ผู้มารับบริการท่านคงจะหา วิธีของเราไม่ได้เพราะเราสอนเฉพาะ ในที่นี่แล้วก็สำหรับลูกลูกศิษย์ของเราที่เป็น
ค่ะ
อยู่ในสถาบัน Renovia เอ บี แอล เอส Academy ของเราที่เราสอนพวกนี้นะครับ
อืม อยากถามคุณหมอว่าอะไรคือแรงบันดาลใจของคุณหมอที่ทำให้มีการพัฒนา ในด้านเลเซอร์อะค่ะมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
แรงบันดาลใจผมนะอันที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
มีคนถามผมเหมือนกันว่าผมมี
ค่ะ
passion ในการทำงานเรื่องนี้ไหม ผมบอกผมไม่เคยมี passion ผมทำสิ่งที่ผมต้องทำ
อืม
นะแล้วผมมองดูว่าเลเซอร์เนี่ย
ค่ะ
เทคโนโลยีเนี่ยมัน primitive มากนะการพัฒนาเลเซอร์ความงามเนี่ย ทฤษฎีเลเซอร์ความงามเนี่ยเริ่มจริงจังเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นี่เองสี่สิบ
อื
ปีที่แล้วและเป็นทฤษฎีที่ล้าสมัยในปี
ม
สองพัน แล้ว สองพันสิบสาม ล้าสมัยเข้าไปอีกทุกวันืนี้
อ ม
ทฤษฎีเลเซอร์เนี่ยมันล้าสมัยนะและผมมองดูว่ามันไม่ได้ตอบสนองกับ บริการที่ลูกค้าต้องการเราก็เลยว่าเรามีความปรารถนาที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเรื่องนี้นะฮะ ซึ่งซึ่งเราจะทำให้ ประเทศของเราคนไทยของเราเนี่ยแพทย์ไทยเนี่ยอยู่แถวหน้าของ เอเชียและของโลกได้นะฮะ
ค่ะ
แล้วเพราะว่าคนอื่นเนี่ยไม่ได้มี concept แบบเรานะแล้วเราคิดว่าเราสามารถนำประเทศเนี่ย
ค่ะ
นะให้อยู่ในแนวหน้า จะพูดถึงเรื่อง medical hub เนี่ยผมผมไม่เคยพูดถึงเลย สิ่งที่เราจะเป็นก็คือเป็น capital เป็นเมืองหลวงของความงามทางการแพทย์นะ
ค่ะ
medical aesthetics นะฮะซึ่งจะเป็นความงามเป็นศูนย์กลางหรือเป็นเมืองหลวงได้เราจะต้องมีเทคโนโลยีนะมี resource ต่างๆ ที่จะทำให้ประเทศต่างๆ แพทย์ในประเทศต่างๆ เข้ามาฝึกและศึกษาหาความรู้จากเรานะครับ
ถึงคุณหมอจะพูดว่าไม่ใช่ passion แต่สำหรับดิฉันมองว่านี่คือ passion ที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยที่ยังมี
ครับ
passion ดีๆที่จะให้พวกเราได้มีโอกาสเข้ามาพบกับคุณหมอที่มีความตั้งใจแล้วก็แนวความคิดดีๆแบบนี้นะคะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้แล้วค่ะ อยากจะให้คุณหมอแนะนำหรือว่าฝากข้อคิดสำหรับผู้ที่อยากตัวดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่ดีในแบบที่ยั่งยืนค่ะ
อืม เอ่อ ทีนี้เราพูดถึง wellness มีสุขภาพที่ดีใช่ไหม wellness wellness เนี่ยมันมีองค์ประกอบที่เป็นร่างกาย
ค่ะ
จิตใจและจิตวิญญาณ องค์ประกอบทั้งสามนี้ต้องสมบูรณ์เราถึงจะมีความสุข เพราะเป้าหมายในการดำรงชีวิต ซึ่งเป็น ปรัชญาของ ซี เอช ไนน์ Wellness ก็คือการที่มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขทุกวินาที นะทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนะอันนี้เราจะต้องดูแลร่างกายของเรา
ค่ะ
ร่างกายเราต้องแข็งแรงสมบูรณ์ แข็งแรงทางด้าน structure คือโครงสร้างต้องดีสวยงามนะทั้งร่างภายนอกภายใน นะแข็งแรงในด้านของฟังก์ชัน หน้าที่การงานของอวัยวะอวัยวะต่างๆต้องดี จิตใจความคิดอารมณ์ ความต้องการต้องอยู่ในขอบข่ายที่สมดุลนะแล้วมีจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นเหมือน operating center operating system เนี่ยคือระบบปฏิบัติการที่จะควบคุมให้ร่างกายจิตใจเนี่ยทำงานได้สอดคล้องกันอย่างมีความสุข อันนี้คือเป้าหมายของ ของของการมีชีวิตอยู่ และการเป็นคนที่มีความสุขนะครับ
ค่ะ อย่างยั่งยืนอย่างที่พวกเราปรารถนาให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนนะคะ
ครับอย่างยั่งยืนครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะพบคุณหมอก็เข้ามาที่ ซี เอช ไนน์ Wellness Center จะได้พบกับคุณหมอจะอยู่ที่นี่พร้อมให้คำแนะนำแล้วก็คำปรึกษากับทุกๆท่านนะคะ
ครับ
หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดในเรื่องต่างๆเพิ่มเติมสามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้เลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ ได้ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ นายแพทย์สถาพรจินารัตน์ Department of American Board of Laser Surgery มากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยน
ครับ
แล้วก็ให้ความรู้ดีๆกับพวกเราในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
และสาระดีๆนะคะ อย่างวันนี้ก็อยากฝากทุกท่านให้ดูแลสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็ถ้าอยากได้ตัวช่วยคำปรึกษาแล้วก็ทางเลือกดีๆ เข้ามาที่เราได้เลยค่ะ ซี เอช ไนน์ Wellness Center ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ